เออนู่นน่ะซ้ายสะโพกซ้ายสะโพกซ้ายสะโพกดู
เอากระสอบหนึ่งเลยค่ะ
โอ้โหเศร้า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 
ด้วยความคิดและไอเดียของตัวเอง
อยากอายกล้องตื่นเจ้าของในโทรศัพท์ <laughs> กำลังฮอตกำลังฮิตกำลังมาแรงกำลังดัง
ทำกันหรือยังเอ๊ะได้เหรอ
<laughs> จังเสียจังเสียบ่บ้ากับป้วงนั่นนะ <laughs> คลิปเลี้ยวนะพี่น้องคลิปเลี้ยวพากันทำหรือยัง
โทรศัพท์มีกันทุกคน
สิเอาไว้โทรออกหรือว่ารับสายอย่างเดียวสบอเฮ็ดนอกเหนือจากนี่บ่ได้สติฮะ ได้ไหม
ได้ค่ะ
มาสิพาหารายได้เข้าครอบครัว
ด้วยความคิดและไอเดียของตัวเอง
นอนอนอ <laughs> บางคนก็อยากอายกล้องตื่นเจ้าของในโทรศัพท์ <laughs> อันนี้เป็นเฉพาะบางคนนะครับก็ลองหัดจับโทรศัพท์แล้วก็มาเว้าเล่นจักน้อยเดี๋ยวมันก็ชินเองบ่ยากหรอก
บางคนก็กลัวว่าคนอื่นว่าตัวเองบ้า
<laughs> ป้าก็สร้างแล้วบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนบ่ได้เดือดร้อนผู้ใดแม่น้อยอีหลาเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องมากๆค่ะ
<laughs> ยอมรับเลยว่าเจ้าของบ้า <laughs> จังเสียมันบ้าไปแล้ว
บ้าแต่สร้างรายได้ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนั่นแหละมาทำคลิปเลี้ยวหรือว่าคลิปเพจหรือว่าคลิป YouTube อย่างอะ เฮ็ดได้ทุกคนนะครับเพราะว่าโทรศัพท์กับโทรศัพท์เฮาเน็ตกับเน็ตเฮาเราก็ก็ ขอเพียงแค่ใส่ความสามารถใส่ความคิดใส่ไอเดียของเจ้าของเนี่ยเฮ็ดออกมาเป็นคลิปเฮ็ดออกมาเป็นภาพให้คนได้เบิ่งได้รู้ว่า เขาเฮ็ดอีหยังจังใดนะครับ
หรือใครมีความรู้ความสามารถนะคะ สามารถนำมาแชร์บอกต่อเป็นความรู้ได้ค่ะ
หรือผู้ใดมีความรู้ด้านใดเกี่ยวกะจังใดกะนำมาทำเป็นคลิปแล้วก็ออกสู่ไอ้ หลายๆคนได้รับรู้ได้รับเบิ่ง
บางคนก็บอกว่าไม่มีเวลาทำไม่เป็น
ถ้าบ่ลองแล้วมันสิเป็นเด้อก็เฮ็ดโลดทำโลดมันบ่ยากดอกแค่คลิปเลี้ยวซื่อๆง่ายนิดเดียวกี่นาทีกี่วินาทีที่เขาบอก
ห้าสิบเก้าวิได้ค่ะ หรือไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะ
ประมาณนี้นะค้รับ
สั นๆเลยค่ะ
หรือเฮ็ดประมาณจากสิบวิหรือห้าวินี่ก็ได้บ่เป็นหยังนะครับ
ได้ได้เช่นกันค่ะ สั้นๆค่ะ
เดี๋ยวสิว่าบ่มีเวลาก็ถ่ายหยังก็ได้แค่ห้าวิสิบวิมันบ่ยากเด้ล่ะมันบ่ยาก <laughs> ว่าแล้วได้อีหล่าลองทำให้เบิ่งเป็นตัวอย่างดู <laughs> เออนู่นน่ะซ้ายสะโพกซ้ายสะโพกซ้ายสะโพกดู <laughs> โอ้ <laughs> บ่บ้ากับพวกอีกแหละนะครับก็บ้าบ้าบ้องบ้องจังซี่แหละทำไปโลดนะครับบ่ยากบ่ต้องไปอายผู้ใดนะครับอีหล่าสิบอกวิธี <laughs> อีหล่ายกขาซ้ายขึ้น <laughs> ยกขาขวาขึ้นเออนั่นแหละจังซี่ก็ได้แล้วคลิปเลี้ยวสั้นๆ <laughs> มากอดแม่ ยังซี่ยังซี่ได้นะครับได้ได้ ขี้ไหมล่ะ
โอ้ยกับหัวเที่ยว
โอ้โห
กี่กิโลเอาให้ทาย
มันหนักเนี่ยวะจากกิโลวะ กี่กิโลอีหล่ะ
ไม่เยอะค่ะ
เท่าใดอ่ะ
ไม่เกินหกสิบ <laughs> กระสอบข้าวกระสอบหนึ่งเลยค่ะ
โอ้โหเศร้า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 
มาเป็นเพื่อนทำคลิปเรียวกับอีสานบ่เจ้าไปพร้อมๆกันนะคะ
ได้ยินบ่ล่ะอีหล่าบอกนะนะ <laughs> มามามา <laughs> อยากมีรายได้
ต้องลงมือเฮ็ดต้องลงมือทำการทำคลิปต้องขยันมุ่งมั่นและมีใจค่ะ
ต้องเอาใจใส่นะครับ สำคัญเลยแหละใจต้องเอาพร้อม
ใจมาเป็นที่หนึ่งเลยค่ะเพราะว่าต้องสู้ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เนาะ <laughs> เนาะอีหล่าเนาะ <laughs>